ตั้งซ้อนไปเลยนะ สายสองเมตรมาพ่วง จะชัดฝ่าบลูทูธแต่มันก็เชื่อมต่อบลูทูธอยู่แล้ว
ใช่ครับ มันจะชัดกว่ามันจะไอ้นี่กว่า
ชัดฝ่ามันอืมชัดฝ่า
เสถียรกว่ามันจะเสถียรกว่า
อันนี้คอมพิวเตอร์อันนี้เป็น gain gain เอาไว้ที่ตรง เส้นทึบเนี่ยไม่ใช่ไอ้ทิปทึบเนี่ย gain แล้วก็ไว้ประมาณเนี้ย
ครับผม
ที่ทึบๆเนี่ยนะ อันนี้ balance ซ้ายขวาไว้ตรงกลาง อันนี้ effect effect ตัวนี้เราไม่ได้ใช้ปิดไว้เพราะว่าเป็นงานมันมันเป็นของมอนิเตอร์เขาใช้ แล้วตัวนี้เราก็ไม่ได้ใช้เราเปิดเพลงเป็นเอฟเฟก แต่ที่เขาใช้ใช้กันประมาณร้อยร้อยกว่า เดี๋ยวลองเลือกดูนะเปิดเพลงเลือกได้ ลืมกด
โอ้โหตัวด็อก
ถ้าสเตอริโอ channel ที่หนึ่ง
ครับ
channel ที่สอง ถ้า gain ไม่พอเร่งได้ Check test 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 ตัวนี้ตัว delay ลากเสียง ทดสอบ ทดสอบทดสอบทดสอบ หาพรุ่งนี้เงินเดือนออกนะครับ พรุ่งนี้เงินเดือนออกนะครับ test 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 ทดสอบทดสอบเดี๋ยวลองไปเลือกโปรแกรมดู
ได้ครับ
ว่า เราเออมันเสียงเราจะชอบ เสียงเสียงผู้ชายเสียงผู้หญิงไม่เหมือนกันนะ
ครับผม
test เสียงผู้หญิงก็เป็นอีกเสียงหนึ่งเบส เบสลดเบสหน่อยกลาง ตัวนี้เป็นคอมเพรสเซอร์ test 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 ตัวนี้เป็นคอมเปิดแต่งเอาไว้เที่ยงก่อน ตัวนี้ก็เป็น gain gain ที่เรา แล้วก็ volume test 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 ทดสอบทดสอบทดสอบ ทดสอบทดสอบมันมันจริงๆมันไม่มีอะไรนะ mix
ใช่ครับ
คือคือเราเล่นลายไหน เราก็ใช้ลายนั้น
ใช่แล้วนั่นใช่ครับ
มันดูแล้วมันตามมาลายเท่านั้นเอง ก็มีแค่นี้เองฮะ gain ต้องเปิดแต่เป็นแล้วก็ไม่คงไม่น่าอะไรไม่มีอะไรมาก test ทดสอบทดสอบรับประกันสองปี สามพันเก้า รับประกันหนึ่งปี
อันนี้สามพันเก้าสามพันเก้าหรือสองพันเก้า
สามพันเก้า
ตัวที่สามพันเก้าอ่ะ
อ่ารับประกันหนึ่งปี
อ่ะตัวสองพันเก้ามีไหม
สองพันเก้าก็ตัวเล็ก
อืม
ตัวนี้สองพันเก้า นะแต่ตัวนี้พิเศษเพราะว่าตัวนี้รับประกันถึงสองปี
ครับ
เดี๋ยวยกลงไปอย่างนี้เลยหรือว่าจะถอด
ถอดถอดอะไรเดี๋ยว
สายนี้เดี๋ยวแถมให้
ได้ครับ
นะ
อันนี้อันนี้ผมไม่เอาเพราะว่ามี
ไม่ไม่เป็นไร
อันนี้ผมมี
ไม่เอาก็เราก็ไม่เอาเราก็จะเอาปั๊บ
ครับ ที่เหลือก็
อ่า
ขึ้นรถ <laughs> ง่ายๆเลย
แล้วสายสายที่
ที่มันมีอยู่แล้วของผม ที่นู่นที่โรงงานมีแล้วใช่ครับมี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 ตามตามโรงงานเหลือสี่โรงอยู่แล้วไปถึงก็ประจำ
มีใช่ไหม โอเค อันนี้ใบละ สามร้อยวัตต์ พอไหมมันมีสอง สี่ร้อยวัตต์ก็มี
พอครับเฮียนี่
สองสองพันสองพันสองเก้าสิบ
โอ้ แค่นี้ก็ดังแล้วเลย <laughs> ครับ
สองพันสองเก้าสิบ เดี๋ยวรวมบินสายไม่เอาใช่ไหม
สายไม่เอาครับสายมี
โอเค เรามันไม่ได้ไปตากฝนแต่ชุดนี้มันตากฝนได้เท่านั้นเองชุดนี้มันตู้เนี่ย ทางโรงงานทำส่งโรงแรมอยู่ มันจัดไม้ตากฝนได้แต่ว่าข้างในจะมี network ดอกตัวนี้ห้าร้อยวัตต์นะมีฟิลเตอร์กันฝุ่น
ในเนี้ยถ้าสมมติเราทำความสะอาดเราใช้เครื่องดูดฝุ่นดูได้
ไม่ไม่ต้องไอ้นี่เลยไม้ขนไก่เนี่ยปัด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 เท่านั้นเอง
แล้วรับประกัน
รับประกันหนึ่งปีถ้าเราจะใช้ไมค์เราก็เสียบไมค์เข้าไปร้องเพลง
อ่าครับครับ
นี่เป็นชุดที่ง่าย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 
ต่อเข้ากับคอมต่อเข้ากับจอ
นี่ไงสายเส้นเนี่ยเส้นเนี่ยเป็นคาราโอเกะได้เลยเนี่ยอ่าเส้นนี้คาราโอเกะเนี่ยอ่าอันนี้เป็นทีวีแล้วกันอ่าเป็นทีวี หาเพลงคาราโอเกะนะสมมติว่าอันนี้เป็นคอม เป็นทีวี
อืมอืม
อันนี้นั่นน่ะยกตัวอย่างแล้วก็เปิดเสียงเราเราได้ภาพจากทีวีมาแล้ว
ครับ
เราก็เปิดเสียงที่สีน้ำเงินเนี่ยปุ่มนี้
อันนี้เป็น manual ทั้งหมด
อ่าใช่
ไม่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 ใช้รีโมทไม่ใช้อะไร
อันนี้ ไม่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 ก็คือมันทั้งหมด
manual ทั้งหมดคุมเอง manual
คือสีดำตัวนี้เอาไว้เปิดเพลง นี่ร้องเพลง สีเหลืองเนี่ยสีเหลืองเนี่ยทุกลายทุกปุ่มเหมือนกันหมด
ครับ
เรามาเล่น volume ที่เอฟเฟกต์ เราชอบมากชอบน้อยเรามาเล่น volume ที่สีตัวตัว ตัวเอฟเฟกต์ตัวนี้แต่เราจะเปลี่ยนเสียงเปลี่ยนเสียงว่าเสียงผู้หญิงเสียงเด็กเสียงผู้ชายมันจะได้ทั้งหมดสิบหกเสียงสิบหกโปรแกรมเราก็เลือก โปรแกรมไหนเราเหมาะสำหรับเสียงเรา เท เททดสอบทดสอบอันนี้เชื่อมต่อบลูทูธบลูทูธกับเบอร์มันเลยอ่าเราไม่ต่อตรงเราเชื่อมต่อบลูทูธกดไปที่บลูทูธ
แต่ตัวนี้ถ้าเกิดจะซื้อนี่มันก็ต้อง
กดที่บลูทูธอ่าบลูทูธขึ้นปั๊บ อ่าเชื่อมต่ออยู่นี่ เชื่อมต่ออยู่
เอาไปต่อสิบสองสิบแปด
นะ
เวลาต่อเพิ่มลำโพงอ่ะต่อเข้า
ต่อเพิ่มลำโพง
ชุดนี้ต่อได้ไหมเหรอ
ถ้าต่อเพิ่มลำโพงสี่คูณสี่ใช่ไหม
เตอร์ เป็น tweeter ตัวเล็ก
อ๋อ ต่อเข้าตัวนี้เลย
อ๋อ
แน่เอา tweeter มาเดี๋ยวถ้าถ้าจะเอาแหลมเพิ่มซื้อซื้อแหลมเป็นกล่องไปตัวหนึ่งแล้วก็มาเสียบเข้านี่เลยซื้อสายไปเส้นหนึ่งอ่าได้
เท่ากับสองตัวเท่ากับ tweeter สองจากในนี้
ไม่ต้องเพิ่มอะไรทั้งนั้นเพราะว่า power ตัวนี้มันพออยู่แล้ว
ยกเว้นเบสจะต้องมาเสียบนี่
ตัวนี้มันพอไง
มันพอ
ว่าไม่
สองหมื่นเจ็ดพันเก้าร้อยอยู่ในชุดเขาอยู่แล้ว
ตัวนี้ตัวนี้เอาไปเสียบดอกสิบแปดได้ไหม
ตัวนี้เป็นชุดสิบแปดอ่ะ
อ๋อชุดสิบแปด
อ่าชุดสิบแปดชุดสิบแปดตัวนี้เอามาใช้เป็นชุดสิบห้าก็ก็ถ้าจะเอาสายห้าเมตรใช่ไหมก็เปลี่ยนเปลี่ยน
เปลี่ยนจากสายนี้ออกไปเพิ่มมา
ห้าเมตรแต่ว่าสายเสียตังค์สามเมตร
แต่ก็มีแถมแค่สองเมตร
ใช่
อ่าอยู่ในชุดอยู่แล้วสองเมตร
อ่า
ตีเข้า
เข้าได้หมดฮะเข้าทีวีเข้าโน้ตบุ๊ก
เข้าโทรทัศน์ เข้าเป็นคาราโอเกะนะ
อ่าเป็นสายคาราโอเกะเลยฮะ อันนี้ซื้อต่างหากเส้นหนึ่ง อันนี้แถมไม้ให้หนึ่งตัว เป็นไม้รุ่นนี้เลย ไม้ตัวนี้เก้าร้อยแถมอยู่ในแถมให้เลย
มันต้องอันนี้ไม่สายอ๋ออันนี้ไมค์ลอย
อันนี้ไม้แถม
อันนี้ไม่ลอยไง
อันนี้ไม้ลอยอ่าอันนี้ไม้ลอยชาร์จ ชาร์จได้อะไรได้ถ้าไม้สายก็ตัวนี้พันสี่ร้อยเก้าสิบ
ตัวนู้นรุ่นเก่าอ่ะ
ตัวตัวไหนฮะ
ตัวเล็ก
ไอไอพวกนี้มันเป็นมันเป็น mix ใบมันต้องใช้กับ power ไอ้นี่มันรวมฮะ ตัวนี้ที่ใช้ที่จะเอาไป
ถ้าเสียอย่างหนึ่งก็พังหมด ถูกไหม
มันไม่เสียง่ายๆแล้วฮะ
แยกชิ้นถ้า
เกะเองนะ แล้วเผื่อมีงานเยอะ
คาราโอเกะ เนี่ย ได้หมดเลยได้พวงแต่เป็นชุดสี่คูณสี่นะ
อ่า
เครื่องปรุงเป็นสี่คูณสี่ไม่ไอเรื่องปรับไม่เป็นไม่ต้องห่วงเลยอยู่กับเฮียต้อยแป๊บเดียวเป็น นี่นะสี่คูณสี่นะชุดชุดที่จะเปิดเนี่ยเป็นเก้าหมื่นเก้าพันเก้าร้อย
ง่ายนะมันเสียง่าย
ฮะ รับประกันไม่ไม่มีเสียใช้สิบปีก็ไม่เห็นมันจะเสียเลย
เหรอแล้ว
ทำมานานแล้ว
แถมไม้แถมอะไรไหม
อยู่ในชุดหมดเลยไม้ก็ไม้ตัวท็อปเลยอย่างดีตัวนี้มันถูกแล้วจากแสนสองนะเหลือเก้าหมื่นเก้าพันเก้าร้อยตัวนี้มันถูกอยู่แล้วฮะอยู่อยู่ที่ไหนฮะ
อืม ปักท่อเองใกล้ๆเออ
อ๋อเขาไปส่งให้เขาไปต่อให้เออ ถ้าซื้ออย่างนี้มันจบ อันนี้มันกันน้ำกันฝนนะ
เออ
ชุดเนี้ยมันเป็นขอบเหล็กเป็นชุดงานสนามฮะเป็นชุดงานสนามงาน
เออ เพื่อวัดเขาขอเราก็จะไปแห่ได้
หรือชุดนี้เป็นชุดเขาเลยฮะชุดวัดชุดแห่ชุดมันเป็นงานสนามเป็นเป็นขอบเหล็กเป็นไม้ตัว ตัวที่ตัวกันน้ำกันฝนนะ
เออ อ่ะแล้วถ้าพวกซื้อวันนี้ไปส่งได้ไหม
ได้ฮะมันมีของพร้อมอยู่แล้วฮะ ไปช่างเขาอย่าไปจูนให้ไปต่อให้อะไร สอนให้เสร็จเรียบร้อยจนลูกค้าพอใจแล้วก็ ค่อยกลับ
แล้วเราไปเสียบกับทีวีเราได้ไหม
นี่ฮะมีสายให้ไปอันนี้ไปเสียบเข้าทีวี เข้าโน้ตบุ๊ก เข้าโทรศัพท์มือถือ ได้หมดเลยฮะสมมติยกตัวอย่างคืออันนี้เป็นทีวีโน้ตบุ๊กแล้วก็มาต่อต่อเข้านี้ สมมุติว่า
ใช้ตก
ไฟตก ตัดไม่ให้เครื่องไหม้ ฟ้าผ่าเปี้ยง มันก็จะตัด
เวลาเราไปแห่สงกรานต์สงกรานต์อะไรเงี้ยช่วยเขาอะ
กระแทกได้เลยแห่ขึ้นรถ
มันอัดแบตไม่ได้เนี่ย
ฮะ
มันไม่มีแบตนะ
ก็ถ้ารถแห่ต้องมีเครื่องปั่นไฟ นี่อ่าแห่
นี่ก็ยอดที่มาใหม่
มีตัวกันหอน test test ทดสอบทดสอบเดี๋ยวจะทำให้หอนนะ ทดสอบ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  test test ทดสอบทดสอบทดสอบ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมา สัมพุทธัสสะอ่าตัวนี้
แย่แย่แล้วใส่ เอ็ม พี สาม ได้ไหม
เอ็ม พี สาม มันได้หมดนะ ยู เอส บี ยู เอส บี ได้หมดนะ ได้หมดเลยฮะตัวนี้ไมค์ตัวนี้ที่อยู่ในชุดนะ เช็คทดทดสอบ test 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 ไมค์ตัวที่อยู่ในชุด test test ลูกค้ามาจากไหนครับเนี่ยจังหวัด
เมียวดีแม่สอด
ยอยู่อ๋อมายังแม่สอดโอ้ยอันนี้มันเสียงกลางฮะ เสียงกลาง อะไรนะ
ส่งไปเหรอคะ
ส่งส่ง
ส่งได้
อ๋อได้ส่งทุกวันนะ
ส่งทุกวัน
แม่ ส่งทุกวันแม่สอด
แต่มันจะส่งขนส่งเอกชนนะพี่
ส่งขนส่งไป เนี่ยเนี่ยรถเอาไปได้นี่รถเอาไปได้
แต่รถก็ไปได้ดีกว่านะคะ
รถก็เอาไปเลย ไม่ไม่ที่ที่ที่ดูไว้เป็นแบบไหน
เป็นชุดเลย
เป็นชุดเบสเท่าไหร่เบสเท่าไหร่
ไม่รู้
เบสสิบห้าสิบแปดที่ดูไว้
เออไม่รู้ผมก็
สิบแปดเสียงกลางสิบห้า
ลองที่เข้าเนาะ
ร้องเพลง
ครับ
คาราโอเกะใช้เป็น power สองตัวไหม power สองตัวนะ
อืมเขาไว้สองตัว
เอาเป็นชุดสี่คูณสี่เลยไหมชุดสี่คูณสี่แต่เอาตู้สองคูณสองไปใช่ไหม นี่เบสสิบห้า ตัวนี้กลางสิบสอง แต่สิบแปดมันรุ่นนี้นะสิบแปด
อืมสี่ห้า
อ่าสิบห้าเดี๋ยวเฮียลองให้ฟัง
แม้ว่าเธอ จะไม่เชื่อใจ หน้าตาร้ายๆอย่างฉัน แม้ว่าเธอ ไม่คิดมองกัน ก็ให้โอกาสฉันสัก หน่อย แม้ว่าคนที่มาชอบเธอ จะเสนอสักกี่มากน้อย
ตัวนี้สิบแปดนะ
ครับ
สิบแปด อ๋อจะเอาเป็นชุดของเขาไปชอบเป็น power mix ไหม ตัวนี้จะเป็น power mix
ผมไม่ค่อย
ไม่เป็นไรเอาของดีๆเลยนะ คือในชุดเนี่ย เป็นสี่คูณสี่นะ
ครับ
เบสสี่ใบโครงหล่อนะเป็นขอบเหล็กกันน้ำได้ไหมตัวนี้เสียงกลาง ตัวท็อปมี network ในชุดเขาเป็นอย่างนี้ power ตัวล่าง เอ็กซ์ แปด หนึ่งพันแปดร้อย วัตต์รับประกันสองปี ขับเบสสี่ใบ ขับเบสนะสี่ใบแท่นบนหนึ่งหกห้า ขับกลาง หกร้อยวัตต์สี่ใบ ตัวนี้คอร์สเอาไว้แต่งปรับปรับความถี่ของเบสของกลางของแหลม ไมค์ตัวท็อป อย่างดีมีมอกรับประกันหนึ่งปี รางปลั๊ก เอาไว้ตัดระบบ อยู่ในกล่องอยู่ในชุดนี้เลย พร้อม mix สิบหกช่องเชื่อมต่อบลูทูธได้เล่นการ์ด ยู เอส บี ได้พร้อมไมค์ใช้ไม่เป็นเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเฮียต้อยสอนให้ คือ mix ไม่มีอะไรหรอกถ้าเราเล่นแถวไหนเราก็ใช้แถวนั้น ตากฝนฝนตกไม่เป็นไร เก้าหมื่นเก้าพันเก้าร้อย แต่ถ้าเราจะเอาชุดนี้ไป สี่คูณสี่เราจะ save เงิน
อันนี้สองอา
เอาเอานี่สองอันเสียงกลางสองอันเหลือเจ็ดหมื่นห้า
เออนี่สองอา
แม้ว่าคนที่มาชอบเธอ จะเสนอสักกี่มากน้อย เปิดให้ฉัน เข้าไปสักหน่อย ในหัวใจเธอ แม้เส้นทาง ของเราต่างกัน แม้ว่าฝัน ของฉันติดดิน ตาจนชีพมาลายให้เธอ คนสุดท้ายไม่มีลูกไม้ หมดกันหาคนดี ที่หลงรักเธอเข้าแล้วนะแม่ยอดยายี หัวใจที่ดวงนี้ยินยอมให้เธอเป็นคนยึดครอง
พร้อมสายยกขึ้นรถได้เลยเดี๋ยวนี้ เหลือเจ็ดหมื่นห้า ชุดนี้เป็นชุดสี่คูณสี่
ใช่เอาใช่ที่ที่นี่ไม่มี
เม ถ้าไม่เอามิก
อย่างนี้
เอาปรีใช่ไหม ได้เดี๋ยวทำให้ก็ก็จะเหลือเจ็ดหมื่น อันนี้เป็นคอร์สคอร์สปรับความถี่คอร์สก็คือ นี่ เนี่ยปรับความถี่ เบส ปรับตามที ปรับเบส ซ้ายขวา กลาง กลางแหลม กลางแหลมก็ตัวบน ปรับบางที แต่ใช้ mix เสียงจะดีกว่า pre มันไม่มีอะไรนี่ mix นี่เล่นง่ายมากสีแดงพวกนักดนตรีก็ใช้นักดนตรีพวกตู้มอนิเตอร์ก็ใช้ไม่ต้องไปดูมัน ไอ้นี่ balance ซ้ายขวาใช้แค่สามปุ่มนั่นเอง ตัวนี้เป็น gain เป็น gain ของไมค์สีแดงเราไม่ต้องไปดูมันอ่ะ มันก็จะไม่ไม่ต้องงง แล้วก็เร่งเร่งเสียงตัวนี้
เอาปีกับไอ้ power
เป power
เออเอาสองตัว
เอา power สองตัวสเตอริโอก็ก็
เอาปีสองตัว
power ก็คือเป็นแบบนี้นะ
เออหนึ่งหกห้า
หนึ่งหกห้า
ใช่
แล้วยังมีให้เลือกอีกอย่างหนึ่งจะเป็นสี่ channel ไหม หนึ่งหกห้าเป็นเป็นสอง channel ถ้าเอาเป็นสี่ channel ที่อยู่ในชุดเนี่ยจะต้องเพิ่ม สามพัน เพราะว่าหนึ่งหกห้ามันพันวัตต์เอง แต่ถ้าอย่างนั้นก็เป็นชุดไอคาราโอเกะเลย เล็กๆกระทัดรัด ถ้าถ้าไปร้องเพลงแนะนำให้เอาเป็นออเดอร์หก หมื่นห้าพันเก้าร้อยนะได้จะได้เสียงกลางสามร้อยวัตต์แต่เสียงกลางเราก็สามารถเปลี่ยนได้เป็นเสียงกลางที่ว่าทำส่งโรงแรมอยู่เสียงดีๆแล้วก็ต้องเพิ่มตังค์ เดี๋ยวลองฟังเสียงกลางสามประเภทแล้วแล้วเดี๋ยวกลับปีนังเลยเหรอ
เออจากนี้เราอยู่阿拉斯达อยู่ฝั่งนี้ที่นั่งมันยังไม่ถึงที่นั่ง
อ๋อยังไม่ถึงปีนังใช่ไหมแต่ที่ปีนังเขาไม่มีใช่ไหมแบบนี้ อ๋อสู้เมืองไทยไม่ได้นะ เป็นตัวท็อปเลยตัวบนที่ตัวท็อปนี่ทำส่งโรงแรมอยู่แต่ตัวท็อปเนี่ยมันจะมันจะเป็นห้าร้อยวัตต์
แม้ว่าเธอ จะไม่เชื่อใจ
แหลมก็เป็นแหลมแปดแต่มันมันจะมี network นะ
หน้าตาร้ายๆอย่างฉัน
มี network กันน้ำกันฝนตัวบนเนี่ย เป็นตัวท็อปเลยนะ
แม้ว่าเธอ ไม่คิดมองกัน
อันนี้เป็น power สองตัว
ก็ให้โอกาสฉัน
สเตอริโออันนี้ขับเบสขับกลาง
สักหน่อย
เป็นชุดสี่คูณสี่
แม้ว่าคน ที่มาชอบเธอ
เบสสี่ใบกลางสี่ใบอ่าแต่ตอนนี้เปิด
จะเสนอสักกี่มากมาย
สองใบ เบสสองกลางสอง
เปิดให้ฉันเข้าไปสักหน่อย ในหัวใจเธอ ได้ขี่รถเก๋งฟังเพลงลูกกรุง อย่าลืมลูกทุ่งที่ขับรถไถ หน้า ที่ดำคล้ำด้วยเหงื่อไกล
เบสหนักๆสไตล์รถแห่ก็เป็นรุ่น บี วี นี่ดอกตัวเดียวกันนะ มันจะเป็นดอกดอกวัตต์เท่ากันดอกตัวเดียวกัน
โรงพัก ที่เศร้า ซอย ห้าปีกว่า ตั้งตารอคอย หรือน้องพลอยไปเป็นเมียน้องนายห้างขายยา ไปเรียนเสริมสวยทำไมตั้งนาน
ตัว
สองตัว
ปีหนึ่งตัว
เอาไปสองตัวก็ได้บางที
เอาเอาปีสองตัวเลยไม่เป็นไรเอาไปเผื่อ แล้วก็ออเดอร์หกสองใบเป็นชุดของเขาแล้วก็เสียงกลางโรงแรมที่ฟังอยู่
อ่า โอเค โอเค
สายเอาเพิ่มไหมสายทีวีเอาไหมสายทีวีไปเสียบเข้าคาราโอเกะนี่ไงสายโทรศัพท์น้ำเอาสายทีวีไปเส้นหนึ่งห้าเมตรเสียบเข้านี่เลย เสียบเข้าเข้าข้างหลังแล้วก็ อันนี้ให้ไปด้วยอ้าว อันนี้ไปดูไปดูที่มาเลเซีย
อะไร
ไปดูที่มาเลเซียเลยเอาเนี่ยไปก่อน
โอ้
มีมีบอกหมดทุกปุ่มเลย
โอ้
ปุ่มหนึ่งปุ่มสองแต่แบบเป็นภาษาไทยนี่ดิ
มีภาษาอะไรกันมีภาษาไทยไม่ได้ภาษาไทย
<laughs> ได้ไหม
ได้ภาษาไทยได้
ได้นะอาณาเอาอันนี้ไปก่อน
ไม่อะไรส่ง
เปล่าครับให้ส่งไป
นั่นใช่จะส่งไปดิ
เออใส่กล้องส่งไปนะ
ส่งส่งส่งไปในกล่องเลย
ใช่
ใส่
อ่า
ใส่ไปในกล่องเลย
กล้องส่ง
ได้ได้ได้เดี๋ยวส่งไป
ครับ
เย็นๆฮะเย็นๆส่งไป
ไม่เป็นไรไม่ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้รีบไม่ได้รีบไม่เวลาอะไรก็เอาลงไปได้
เนี่ยนะส่งไป
เออไม่ได้ว่า
ส่งไปที่
มันต้องพาไปวางไว้ที่วัดก่อนอีกวัดหนึ่งก่อนที่จะส่งเนี่ยมีที่อยู่ครับ
อ๋อได้ได้
ถ้าว่ามีเที่ยวลงไปใต้ก็ไปเลยก็ได้
อ๋อเย็นๆฮะเย็นๆ
ไม่เป็นไร
จุดไม่เสียงกลางโรงแรมฮะ
หกใบเหรอ
ไม่หกล็อกสี่ก็พอค่อยค่อย
สี่
หนึ่งสองสามสี่นะ
สี่สี่ห้าสี่
สี่ก็พอก่อนนะค่อยเริ่มต้น
ขอรับต้น
ซื้อ ซื้อปีนี้เพิ่มหนึ่งตัวนะหรือไง
เท่าไหร่ปีเท่าไหร่
ปีสองพันสองร้อยเก้าสิบ
จำ
ไม้สาย
ไม่มีเลย
มีไม้สายก็มีพันสี่ร้อยเก้าสิบฮะตัวนี้พันสี่สายยาวห้าเมตรเป็นเป็นอลูมิเนียมนะหัวเหอจะเป็นอลูมิเนียมหมดเลยไม่ใช่เป็นพลาสติกนะตัวนี้เลย เออตัวนี้เลย นะจะจะอยู่ในกล่องเลยสายยาวห้าเมตร ก็หัวทั้งหมดน้ำเอาสายเอาไม้สายตัวหนึ่ง สายยาวห้าเมตรเช็ดทดสอบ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 หนึ่งสองสามสี่ ทดสอบสามสี่ห้าหก ทดสอบเช็คทดสอบหนึ่ง
อาจารย์แก้วหลวงพ่อองค์ใหม่ สานต่องานเต็มที่ อยู่ก็ร่มเย็นเดินก็ห้ามตามมหา เจดีย์เป็นศูนย์รวมใจภาชี เป็นบุญที่ลูกได้มา ตั้งนะโมสามจบต่อด้วยคาถาบูชาหลวงพ่อ